คุณบัวแก้วเล่าว่า เมื่อก่อนสามีเรารับราชการป่าไม้ ปัจจุบันเกษียณมาหลายปีแล้ว สมัยก่อนเราต้องตามสามีไปตลอด สามีไปประจำอยู่ตามหน่วยป้องกันรักษาป่า ซึ่งส่วนมากก็จะอยู่ในป่านั่นล่ะ บ้านพักก็เก่าและทรุดโทรมมาก ครั้งหนึ่ง สามีต้องย้ายไปประจำหน่วยป้องกันรักษาป่าแห่งหนึ่งทางภาคใต้ หน่วยนี้อยู่ทางขึ้นเขา ไกลจากตัวจังหวัด ยี่สิบ กว่ากิโล อยู่ริมถนน ซึ่งข้างหน้าหน่วยเป็นทางโค้งหักศอก เราย้ายมาวันแรกก็เดินดูรอบๆหน่วย แล้วไปสะดุดตากับเศษซากชิ้นส่วนรถนานาชนิด มีหญ้าปกคลุมเต็มไปหมด คะเนด้วยสายตาคงถูกทิ้งมานานหลายปีแล้ว ที่นี่มีลูกจ้างชั่วคราวและข้าราชการประจำอยู่ กลางคืนจะมีเวรเฝ้าสำนักงานหนึ่งคน เราที่มาอยู่วันแรกก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนเลย เพราะได้ข่าวมาก่อนว่าที่นี่ผีดุ ตอนค่ำๆก่อนนอนเราจะสวดวนทุกคืน เช้าก็ไปใส่บาตรกรวดน้ำ วันพระก็ไปวัดตรงทางขึ้นเขาเสมอ สามีไม่ค่อยอยู่ ไปราชการบ่อย เราอยู่กับลูกสาวเล็กๆสองคน เราไหว้พระบอกตลอดเลยว่า อย่ามาให้เห็น ถ้ามาก็ขอให้มาดีๆ บ้านที่เราอยู่เป็นบ้านไม้มีสองชั้น เรามักจะได้ยินเสียงคนเดินขึ้นลงบันไดตลอด โดยที่เปิดออกมาดูก็ไม่มีใคร ตอนแรกกลัว แต่ตอนหลังชินแล้ว คิดเสียว่าเขามาดูแลปกป้องเรา เพราะเราทำบุญกรวดน้ำให้ตลอด เวลาเขามาจะมีสัญญาณมาก่อนทุกครั้ง คือจิ้งจกทั้งบ้านจะพร้อมใจกันร้องเส่งแซ่ไปหมด สักพักก็จะมีเสียงคนเดินขึ้นบันไดตามมา เสียงสยองมาก ดังเอียดอาดช้าๆ เดินมาหยุดอยู่หน้าห้องเรา สักพักก็เดินลงไป สักพักก็เดินขึ้นมาใหม่อยู่แบบนี้ ซึ่งเราสังเกตได้ว่าจะมาเฉพาะวันโกนเท่านั้น ถัดจากบ้านพักเรามีบ้านสองชั้นอีกหลัง ถัดไปสุดท้ายอยู่ติดเชิงเขาเลย จะเป็นเรือนไม้ห้องแถว มีประมาณสิบห้อง เป็นเรือนของลูกจ้างชั่วคราวและครอบครัว ตอนเรามาอยู่ใหม่ๆ ก็เห็นอยู่กันเต็มนะ ไปไปมามาย้ายกลับไปอยู่บ้านตัวเองหมด ส่วนข้าราชการประจำที่พักที่นี่ พอเย็นวันศุกร์เขาก็กลับบ้านกันหมด มาอีกทีวันจันทร์ เราเลยต้องอยู่กับลูกสาวสองคน และเวรที่มาเฝ้าสำนักงานอีกหนึ่งคนเท่านั้น คืนหนึ่ง เวรที่เฝ้าสำนักงานวิ่งมาทุบประตูบ้านเรา ตะโกนเรียกเสียงดังโวยวายโวกเวก เจ๊เจ๊เปิดประตูให้ผมหน่อย เราก็ตกใจ รีบอุ้มลูกลงมาเปิดประตูให้ ก็ถามมีอะไรมีอะไร เขาบอกผีหลอกผีหลอก แล้วนั่งตัวสั่น เราบอกให้ค่อยๆเล่า เขาก็เล่าว่ามีผู้ชายสามคนมาเคาะประตูสำนักงาน ตอนแรกคิดว่าคงมาถามทางหรืออะไร ก็มองผ่านกระจกไป แต่กลับไม่เห็นมีรถ แล้วมากันยังไง เลยไม่ได้เปิดให้ พอสังเกตดีๆ ผู้ชายสามคนนี้ รองเท้าไม่ใส่ เสื้อผ้าขาดวิ่นเหมือนเกิดอุบัติเหตุมา ร่างกายมีแต่ร่องรอยบาดแผล พอเพ่งดูดีๆอีก เฮ้ย นี่ไม่ใช่หน้าคนแล้ว เขียวซีดขนาดนั้น ทีนี้แกเลยเปิดประตูหลังวิ่งหนีมาทุบประตูบ้านเรานี่ล่ะ บอกเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเล่าให้ฟังอีก เกริ่นมาแค่ว่าคนที่มาเข้าเวรเจอกันเกือบทุกคน แกก็เพิ่งเจอนี่ล่ะ จะมาหลากหลายรูปแบบเลย สรุปคืนนั้นแกก็ไม่กล้ากลับไปนอนสำนักงาน ขอนอนที่ระเบียงหน้าห้องเรา และหลังจากนั้นมา ถ้าเป็นเวรของแก แกจะไปขอแฟนเรา บอกหัวหน้า สงสารผมเถอะ ผมกลัว แฟนเราก็คนกลัวผี เลยอนุญาตให้ แกมาบอกอีกว่า ถ้าหัวหน้ากับเจ๊ย้ายนะ ผมขอลาออก สรุปพอหลายเดือนต่อมาเราย้าย แกก็ลาออกจริงๆ แกว่าที่นั่นเฮี้ยน แกยอมลาออกดีกว่า วันหนึ่ง สามีพาเรากับลูกๆไปเยี่ยมย่า ไปค้างหนึ่งคืน พอกลับมาตอนสาย เห็นคนในสำนักงานจับกลุ่มคุยกันอยู่ เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น ลูกจ้างที่มาเข้าเวรเมื่อคืนนี้เล่าว่า เมื่อคืนมาเข้าเวร พาแฟนมานอนด้วย ตกดึกประมาณตีสาม แฟนก็ตื่นมาเข้าห้องน้ำ มีรถกระบะขับเข้ามาจอดอยู่ที่หน้าบ้านเรา มีทั้งคนแก่ ลูกเล็กเด็กแดง จูงกันลงมาจากรถ มายืนอยู่หน้าบ้านเราเต็มไปหมด แล้วตอนตีห้า แฟนเขาก็ปลุก พี่ พี่ ตื่น ไปต้มน้ำชากาแฟเถอะ เมื่อคืนนี้หัวหน้าพี่กลับมาแล้ว พาญาติพี่น้องมาเต็มไปหมดเลย เผื่อหัวหน้าจะต้องการอะไร แกก็รีบตื่น แล้วบอกแฟนแกว่า ไม่เห็นรถหัวหน้าเลย แฟนแกก็ยืนยันว่ากลับมาจริงๆ แกเลยเดินมาดูที่หน้าบ้านเรา แต่ตอนนั้นบ้านเรายังล็อกแม่กุญแจอยู่เลย แกเลยเดินกลับมาบอกแฟนแกว่า ไม่มีใครมาสักหน่อย กุญแจยังคล้องอยู่เลย แฟนแกไม่เชื่อ เลยเดินมาดูที่หน้าบ้านเรา ปรากฏว่าแม่กุญแจยังแขวนอยู่จริงๆ ทีนี้แฟนแกสติแตกเลยจ้า แสดงว่าที่เห็นน่ะ ไม่ใช่คน แกเลยชี้ไปที่กองซากรถข้างๆหน่วยบอกว่า วันดีคืนดีก็ออกมาหลอกซะแล้ว เพราะสมัยก่อนถนนสายนี้ขึ้นเขา แล้วถึงตัวจังหวัดมีอยู่สายเดียว แล้วทางคดเคี้ยวมากๆ หน้าหน่วยเป็นโค้งหักศอก รถมาเทกระจาดตายเยอะมากตรงหน้าหน่วยนี้ แล้วมีเรื่องเล่าจากคนเฒ่าคนแก่ในพื้นที่อีกว่า รถทุกคันที่มาคว่ำตรงนี้ คนที่รอดตายต่างเล่าตรงกันอย่างประหลาดว่า เห็นงูตัวใหญ่มากๆ นอนพาดถนนตรงทางโค้งเลย จึงเหยียบเบรกกระทันหันทำให้รถคว่ำ คนงานยังเล่าให้ฟังอีกว่า ข้าราชการคนก่อนๆก็ดอนมาแล้ว กลางดึกมีฝรั่งสองผัวเมียเดินมาเคาะสำนักงาน ไม่ใส่รองเท้า เนื้อตัวมอมแมม มาขอความช่วยเหลือ เขาก็บอกให้นั่งรอ เดี๋ยวไปตามคนมาช่วย พอกลับมาอีกที ฝรั่งสองผัวเมียคู่นี้หายไปแล้ว และอีกครั้งที่ดังมาก ฝรั่งสองผัวเมียคู่นี้มายืนโบกรถที่ทางโค้งหน้าหน่วยกลางดึก รถกระบะผ่านมารับขึ้นรถ นั่งท้ายรถกระบะไป พอถึงตัวจังหวัด จอดรถ กลับไม่มีฝรั่งสองผัวเมียแล้ว วันรุ่งขึ้น ผู้ชายเจ้าของรถกระบะ ขับรถเข้ามาที่หน่วยมาเล่าให้ฟังว่า รับฝรั่งไปจากหน้าหน่วยนี้ แต่อยู่ๆก็หายไปเฉยเลย คนงานเก่าๆที่อยู่ที่นี่มานาน เลยเล่าว่าฝรั่งสองผัวเมียคู่นี้ รถคว่ำตายมาหลายปีแล้ว และยังพาไปดูซากรถจี๊ปข้างๆหน่วย พวกเขาคงไปไหนไม่ได้ นี่ก็ผ่านมาหลายปีแล้ว พวกเขาคงกลับบ้านไม่ถูก น่าสงสาร ส่วนมากคนงานที่มาเข้าเวรจะเห็นกันเกือบทุกคน ถ้าดึกๆ เห็นคนอุ้มลูกจูงหลานเดินเข้ามา ไม่ต้องไปทัก เขาคงไปไหนไม่ได้ ตอนนั้นที่เรามองกองซากรถข้างหน่วยทีไรก็สยองทีเลย ได้แต่กรวดน้ำให้ และภาวนาว่าไปให้คนอื่นเห็นเถอะ อย่ามาให้เห็นเลย และเราก็ไม่เคยเห็นเลยจริงๆ ตลอดเกือบปีที่สามีรับราชการอยู่ที่นั่นจนย้ายค่ะ